สวัสดีครับ ผมพ่อมด JK นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิป เกี่ยวกับ เรื่องงานของผมนะครับพอดีว่าผมได้รับมอบหมายงาน ชิ้นหนึ่ง ที่ค่อนข้างที่จะสเปคพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องระยะรูระยะองศา ต่างๆนะครับก็คือจะต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ วันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งทำสีส่งงานให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว นะครับ งานตัวนี้มันจะเป็นงาน ของบริษัทบริษัทหนึ่งที่ ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับ ก็งานตัวนี้เป็น มันจะเป็นตัวกาดด้านหลังของพวกรถไถรถตัก นะฮะก็ หน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ และนี่ก็คือชิ้นงาน ที่ผมได้พูดถึงไปเมื่อกี้นี้นะครับ ตอนนี้ก็คือเอาขึ้นเทรลเลอร์ เรียบร้อยแล้วนะครับรอที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าตามเวลาที่ได้กำหนดไว้นะครับ และนี่ก็คือด้านหลัง ตรงนี้นะครับที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับว่าระยะทุกอย่าง มันจะต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะรู ระยะน็อต องศาต่างๆนะครับผมทำการเช็ค ให้แน่ใจนะครับก่อนที่จะส่งทำสี และพอส่งทำสีเสร็จผมก็นำมาประกอบอีกหนึ่งรอบและก็ทำการเทสทำการเช็ค อีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนที่จะ ส่งมอบให้กับลูกค้า และนี่ก็คือแบบนะครับที่ผมได้รับมานะครับและผมจะต้อง ทำทุกอย่างนะครับให้ตรงตาม แบบที่เขาได้กำหนดมานะครับจริงๆแล้วมันจะมีรายละเอียด มากกว่านี้นะครับแต่ว่า มันค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับแล้วมันก็ดำดูไม่รู้เรื่องนะครับผมก็เลย ไม่ได้ถ่าย ลงมาให้ได้ดูกันงานที่มันสเปคเนี่ยผมได้รับ เกือบจะทุกวันนะครับก็แตกต่างกันไปแต่ว่า มันไม่มีจังหวะไม่มีโอกาสที่จะ มาอัดวิดีโอและนำมาทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกัน นะครับอย่างตัวที่ผมนำมาให้ได้ชมกันนะครับก็ หลายๆท่านก็อาจจะเคยทำแล้ว หรือหลายๆท่านอาจจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับก็ ผมก็นำมาให้ทุกคนที่ยังไม่เคยเห็นหรือว่ายังไม่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะให้ ได้รับชมกันเพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติม นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตาม ผมอยู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะเป็นเกี่ยวกับอะไรก็ คอยติดตามรับชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับ